แก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนพนันแถวชายแดนเมียนมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ล่าสุดนี่ทางรัฐบาลเมียนมาเขาก็มาบอกแล้วเราเป็นต้นเหตุทำให้เกิดไอ้แก๊งสแกมเมอร์ขายไฟขายอินเทอร์เน็ตไปให้ทางนู้นเขาเนี่ย
ครับ
แล้วในสภาเมื่อวานคุณโรมก็ออกมา
อืม
แฉว่าง่ายว่าเอ๊ะ
ครับ ในกรรมาธิการ
ก็การไฟฟ้าเราขายไปให้กับบริษัทเอกชนของทางเมียนมาแล้วก็ต่อ ไปยังเนี่ยชเวโกโกไปที่นู่นที่นี่เนี่ยอาจารย์ดูแล้วเป็นไงฮะ
ผมคิดว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่ามันอาจจะมีมูลความจริงเช่นนั้นนะครับในการที่จ่ายกระแสไฟฟ้าหรืออำนวยความสะดวกต่างๆในเชิงโครงสร้างพื้นฐานนะครับให้กับตัวแสดงที่เป็นจีนเทาหรือแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติในฝั่งนู้น ทีนี้ทางเมียนมาเนี่ยนะครับ ก็พูดจริงผมว่าก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าก็พูดไม่หมดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองในแถวลุ่มแม่น้ำเมยตรงนั้นเนี่ยมันมีความซับซ้อนแล้วก็กลุ่มผู้มีอำนาจในพม่าเนี่ยตั้งแต่คณะนายพลผู้พันลงมาถึงหน่วย
ครับ
BGF ต่างๆเนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าก็เข้าไปพัวพันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยกับกลุ่มที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าการพูดเนี่ยเหมือนออกจะโบ้ยไปทางประเทศเพื่อนบ้านซะมากกว่านะครับแต่เราก็พลาดเองเหมือนกันที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดปัญหาหรือช่องโหว่อย่างเงี้ยจนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ
อืม อืม อืมจริงๆเราถ้าจากข้อมูลคุณโรมเนี่ยอย่างนี้เราตัดไฟได้เลยไหมอาจารย์
เออ
ผมคิดว่าก็เป็นความชอบธรรมนะครับเพราะว่าการตัดไฟเนี่ยก็ยืนพื้นจากดินแดนอธิปไตยของทางประเทศไทยแล้วทางการเมียนมาเนี่ยเขามาโบ้ยแบบนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับก็มีพรรคจะต้องเกรงใจอะไรเราจะทำยังไงนะครับก็น่าจะเป็นความชอบธรรมของเรานะครับ
อืมเพราะตอนนี้ก็เหมือนเขามาโบ้ยเราอย่างที่อาจารย์ว่าเนอะว่าเรามีส่วนทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเอางั้นฉันก็ตัดเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
อืม
ใช่ครับแบบ ถ้ามาบอกว่าเราเป็นต้นเหตุเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็บริหารจัดการปัญหาให้มันรัดกุมขึ้นเราก็ตัดเลยนะครับเรื่องว่าโทษเราไม่ได้นะครับแต่นี้มันอยู่ที่ว่า ข้างหลังฉากเนี่ยกลุ่มไหนได้ประโยชน์กลุ่มไหนเสียประโยชน์เนี่ยมันยังมีความซับซ้อนอยู่ซึ่ง operation จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราบอกว่าตัดปุ๊บมันตัดได้เลยนะครับมันอาจจะต้องมี การพูดคุยกันหลังฉากของตัวละครหรือว่ากลุ่มอำนาจที่สำคัญแต่ในมุมของผมนะครับเท่าที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับในเรื่องของชเวโกโกเคเคปาร์คและอื่นๆเนี่ยถ้าตัดไฟเนี่ยมันจะกระทบกลุ่มจีนเทาไหมกระทบกลุ่มอื่นๆไหมมันก็กระทบแต่เขาก็มี
ครับ
option อื่นนะครับก็คือไปเอาน้ำมันเข้ามาปั่นกระแสไฟฟ้าแทนซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีลักษณะอย่างนั้นอยู่เพราะนั้นถ้าไทยจะเล่นแรงเนี่ยก็คืองดการส่งออกน้ำมันน่ะในบริเวณนั้นน่ะอันนั้นน่ะชัดเจนเลยนะครับแต่มันจะทำได้แค่ไหนยังไงอันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะครับ
เออ
อ๋อหมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยนอกจากไฟฟ้าแล้วเรายังขายน้ำมันให้กับ
อืม ไม่เอาน้ำมันไปปั่นไง
อ๋อหมายถึงว่าขายน้ำมันให้ประเทศเพื่อนบ้านด้วยเหรอฮะโดยเฉพาะฝั่งนั้น
ถ้าเราตัดไฟอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ผมคิดว่าไอการ จ่ายกระแสไฟฟ้ามันก็มีแล้วการเริ่มตัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็เริ่มมีอยู่บ้างนะครับแต่จุดที่จีนเทาที่โดนตัดกระแสไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อ
เขาก็ใช้น้ำมันหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆในการไปปั่นกระแสไฟฟ้าแทนนะครับมันมีวิธีการอยู่ก็ลองดูตึกราบ้านช่องต่างๆในปัจจุบันก็ยังสว่างไสวทั่วไปอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มีวัตถุดิบอื่นๆนี้ก็อยู่ที่ไทยเราจะส่งออกนำเข้าสินค้าบริการตัวไหนให้มันรัดกุมขึ้นนะครับ
อืม
อืมพูดง่ายๆตัดน้ำตัดไฟอ่ะถ้าพูดกันง่ายๆเนาะอืมอืม
อืม ครับ อืม
อืม
อืมอืมอืม
แล้วอาจารย์มองว่าไอ้การที่เมียนมาออกมาคราวนี้แล้วมาโบยโบยเราเนี่ยมันโอเคละแรงกดดันมันส่วนหนึ่งมันเห็นชัดว่าดูเหมือนทางจีนนี่เขาจะเอาจริงเอาจังแล้วก็ประชุมคึกคักเข้มแข็งมากในช่วงปลายปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึงมกราเนี่ย ดูเหมือนจีนจะซีเรียสกับเรื่องนี้มากเลยเหรออาจารย์ไอ้ปฏิบัติการที่เรียกว่าอะไรนะนกนางนวลอะไรเนี่ยมันยังไงฮะ
อ๋อครับผมคิดว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยซีเรียสกับเรื่องนี้แล้วมันมีตัวแบบในเรื่องของสีหนุวิวนะครับที่จีนเอาจริงเอาจังในการปราบพวกจีนเทานะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วมันทำให้พวกจีนเทาเนี่ยหวั่นเกรงเรื่องพวกนี้ก็ถอนทุนทำให้สีหนุวิวเป็นเมืองร้างเลยนะครับทีนี้เนี่ยพวกกลุ่มอำนาจในแถวลุ่มแม่น้ำเมยนะครับแถวชเวโกโกเมียวดีต่างๆเนี่ยก็ต้องจัดกลยุทธ์แบบพิธีกรรมหน่อยครับนะครับก็คืออ้าวจัดการประชุมแล้วก็ชูประเด็นว่าเราใส่ใจกับปัญหาที่ทางการจีน
อืม อืม
concern นะครับแล้วก็จะจัดการกับพวกจีนเทาอะไรต่างๆทางรัฐบาลเมียนมาก็เช่นกันนะครับโดนแรงกระทบนี้เหมือนกันก็ต้องออกมา take action การ take action ที่ปลอดภัยในระยะแรกนี้ก็คือต้องโบ้ยนะครับต้องโบ้ยไปที่ตัวแสดงอื่นๆหรือประเทศเพื่อนบ้านแต่ในความเป็นจริงในพื้นที่โครงสร้างกลุ่มอำนาจที่ซับซ้อนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่า กลุ่มทหารพม่าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ
ก็แบ็กอยู่เนาะ
กลุ่มที่อยู่ในกองทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่มะละแหม่งแล้วลงมาคุมพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงเนี่ยมันก็มีกลุ่มก๊กของกองทัพหลายส่วนนะที่เข้าไปพัวพันนะครับกับพวกธุรกิจประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
อืมก็เราก็จะได้ชื่อได้ยินชื่อบ่อยๆก็หม่องชิดตู่นี่ใช่ไหม
เออ
ก็เป็นเหมือน หัวหน้าใหญ่ประมาณนั้นป่ะอาจารย์
โอ้เขาก็ไม่ธรรมดาเลยครับเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าของกลุ่ม BGF ซึ่ง BGF เนี่ยในเชิงโครงสร้างเนี่ยถือว่าก็เป็นกองกำลังชาติพันธุ์ในพื้นที่แต่อยู่ภายใต้บังคับบัญชานะครับของทางทหารพม่านะครับ แล้วเขาเองเนี่ยก็ไปมีความสัมพันธ์กับกลุ่มธุรกิจจีนพวกกลุ่มทุนยาไทยนะครับเพื่อเข้ามาพัฒนาเมืองใหม่ที่ชเวโกโกเคเคพาร์คนะครับแล้วก็มีการทำผลประโยชน์ที่ พึ่งพิงพึ่งพากันซับซ้อนนะครับก็คือกลุ่มจีนเทาเองเขาก็อยากมาลงทุนจีนขาวเองก็อยากจะมาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็มีทั้งขาวทั้งเทาปนๆกันไปแต่ว่าเจ้าถิ่นเนี่ยคือกลุ่มของหม่องจิตตูใช่ไหมครับแล้วกลุ่มจีนบางกลุ่มต้องการความคุ้มครองด้านความปลอดภัยนะครับกลุ่มนี้ก็
อืม
offer เงื่อนไขตรงนี้ให้ได้แลกกับการได้เม็ดเงินบางส่วนเพื่อมาพัฒนากองทัพกองกำลังของเขามันก็อยู่กันไปแบบนี้นะครับ
อืม แต่ไอ้ยาไข่อะไรนี่เห็นได้ข่าวว่าปิดไปแล้วไม่เหรอ
ครับก็ปิดไปแล้วครับแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันปิดจริงปิดแบบสุดลิ่มที่ประตูเลยไหมหรือว่ายังมีเครือข่ายในการ
อื ม
operate อยู่อันนี้ก็ต้องว่ากันไปเพราะตอนนี้นะครับสถานการณ์มันจะไม่ใช่ที่ชเวโกโกเคเคปาร์คอย่างเดียวหมายถึงกรณี
อืม อืม
การปฏิบัติการของจีนเทาแต่จีนเทามีนโยบายมุ่งลงใต้ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาที่พญาตองซูตรงข้ามสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมัน มีโครงสร้างพื้นฐานเป็นบ่อนพนันของ กองกำลัง BGF กับกะเหรี่ยง DKBA นะครับเพราะฉะนั้นจีนเทาก็ move ลงใต้ด้วยเพราะนั้นเราก็ต้องระวังจับตามองพื้นที่แถวพญาตองซูสังขบุรีนะครับว่าเราจะรับมือยังไงด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
โอ้
อืม
นะอ๋อมันเขาเริ่มขยายลงมาทางล่างละ
หนีมาหนี
อ๋อหนีมาอืมอืมอืมอัน
อืม
ใช่ครับเขา
นี้รวมไปถึงที่ไอ้แถวบริเวณอะไรนั้นน้ำพุร้อนอะไรที่มันเป็นเขตที่จะเข้าไป ทางนู้นได้ง่ายหรือเปล่าอาจารย์รวมอยู่ด้วยป่ะ
ยังลงไม่ถึงชัดเจนนะครับก็คือลงมาแถวสังขบุรีพญาตองซูก่อนแต่ว่าในอนาคตก็ต้องดูก่อนว่ามีแนวโน้มจะลงไปพุน้ำร้อนไหมเพราะว่าตรงนั้นมันก็เป็นเส้นทางโลจิสติกเชื่อมกาญจนบุรีกับทวายด้วยใช่ไหมครับ
โอ้
เรื่องของการตั้งแหล่งทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันโครงสร้างโลจิสติกแบบนี้น่าจะส่งผลดีนะครับแต่นี้ข้อกังวลสำหรับประเทศไทยนะครับผมคิดว่า ในแถวจังหวัดตากนะครับแม่สอดเมียวดีชเวโกโกอะไรเนี่ยนะครับของเราเนี่ยกองกำลังป้องกันชายแดนจะเป็นกองกำลังนเรศวร ซึ่ง จากปัญหาที่เกิดขึ้นจนถึงตรงนี้ถือว่าเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นในการ รับมือกับต่างๆของจีนเทานะครับแต่ว่าตอนที่จีนเทาเนี่ยตอนนี้เริ่มลงใต้ ที่พญาตองซูสังขบุรีตรงนี้จะเป็นกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังสุรศรีซึ่งผมคิดว่า
อืม
ไม่เคยเกิดปัญหาการรับมือกับจีนเทามาก่อน ชัดเจนนะครับ สวนซึ่งตรงนี้จะต้องเอามาขบคิดกันว่ากองกำลังสุรศรีจะมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีแล้วก็มีการศึกษาข้อมูลยังไงนะครับ
อืม
อาจารย์พอทราบไหมตอนนี้ทางไทยเนี่ยเห็นว่าเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยทางรองอ้วนเขาจะมีแถลงไอ้มาตรการต่างๆเนี่ยเขาเตรียมจะทำอะไรกันบ้างอะ
เออ เออ
อ๋อครับผมว่าเขาก็เตรียมทำ มาตรการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็จัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการจัดการหลักๆอยู่ในเส้นเขตแดนของประเทศไทยอธิปไตยของเราก็เป็นการตั้งรับแต่ว่าตั้งรับกับปัญหาให้มันปราณีตขึ้นนะครับก็คือนำกองกำลังต่างๆเนี่ยเข้า มาผนึกมา seal border seal ชายแดนให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จัดการกับปัญหาเรื่องยาเสพติดซึ่งมันมีทั้งพื้นที่ชายแดนภาคเหนือแล้วพื้นที่ชายแดนภาคตะวันตกเนี่ยแหละครับที่สัมพันธ์กับกองกำลังต่างๆของกะเหรี่ยงก็มีข้อมูลหลักฐานเหมือนกันว่าสัมพันธ์กับเรื่องของกระบวนการค้ายาเสพติดเหมือนกันนะครับแต่ทางเนี้ย
อืม อืม
สำหรับประเทศไทยก็คือเรายังขาดยุทธศาสตร์เชิงรุกนะครับก็คือไปแสดงอิทธิพลเข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้านเพื่อชี้นำกองกำลังต่างๆเหล่านี้ให้อยู่หมัดก่อนที่จะส่งออกปัญหาเนี่ยเข้ามาที่บ้านเราที่เขตแดนของเรานะครับซึ่งยังมีอะไรต้องทำอีกมากพอสมควรสำหรับยุทธศาสตร์เชิงรุกนะครับ
อืมอืม
อืมแต่ดูเหมือนเราก็ กับเมียนมานี่เราก็ดูจะไม่ค่อยไอ้นั่นเนอะอำนาจต่อรอง
เออ นะเท่าที่ดูเจ้า
มันทำให้ย้อนไปเรื่องสี่ประมงก็ยังไม่ได้กลับมาเลย
เท่าที่ดูใช่ครับ
ปัญหาไอ้ชายแดนที่ว้าล้ำก็ยังไม่ได้จัดการเลย
นะฮะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเมียนมาในณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์มองว่ามันเป็นยังไง
ผมว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยสวีทแนบชิดแน่นแฟ้นมากนะครับเป็นความสัมพันธ์แบบปกติบ้างนะครับมีการกล่าวโทษกันไปมีการช่วยขอความช่วยเหลือกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่เรานะครับคือประเทศไทยเนี่ยเข้าไปแสดงท่าทีที่เป็นเชิงอ่อนหรือละมุนละม่อมนะครับแต่ว่าทาง
ครับ
อืม
เมียนมาเนี่ยจะเป็นเชิงแข็งกว่าแล้วก็เมินเฉยมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างชนชั้นนำต่อชนชั้นนำหรือในภาคส่วนอื่นๆอาจจะมีปัญหากระท่อนกระแท่นบ้างและรัฐบาลไทยก็ต้องรับไปพิจารณาเพื่อปรับแก้ปิดจุดอ่อนต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม
มันก็แปลกประหลาดเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหานี้มาในลักษณะที่เพื่อนบ้านตะวันตกดูจะแข็งกร้าวมากขึ้นแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เราเผชิญไม่ว่าจะว้าแดงตั้งฐานทหารล้ำเข้ามาหรือสี่ลูกเรือประมงไทยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือช่วยเหลือจากฝั่งนู้นอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
อืม อืม
อืม
อืม
อาจารย์มันมีอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยระยะเวลาอันใกล้เนี่ยเรื่องการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีการ กรณีพาสปอร์ตเนี่ยก็ทางพม่าเนี่ยแล้วมัน มีประชาชนเนี่ยเกี่ยวข้องเนี่ยอีกโอ้โหตั้งหลายล้านคนก็บอกว่านี่ก็จะกลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งระหว่างเรากับเมียนมาด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับเรื่องของ ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเพราะว่ามันสัมพันธ์กับปัญหาสังคมไทยในหลายมิติเลยเรื่องความเท่าเทียมนะครับระหว่างชนชาติต่างๆนะครับชนชาติไทยกับชนชาติพม่าเรื่องของสวัสดิการสิทธิต่างๆที่ได้รับนะครับเงินที่ได้จากนะครับทางการที่สนับสนุนมานะครับมันตกถึงคนกลุ่มไหนยังไงนะครับแรงงานพม่าได้รับประโยชน์มากเกินไปไหมแล้วการที่แรงงานพม่าดูได้รับประโยชน์มากแต่รัฐบาลพม่านะครับก็ไม่ได้อารุ่มอร่วยหรือว่าไม่ได้เอาใจหรือยกย่องประเทศไทยมากกับเท่ากับที่เรามีนโยบายโอบอ้อมอารีนะครับกับกลุ่ม คนทางของพม่าของเมียนมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาตามมาเลยในเรื่องของสังคมจิตวิทยานะครับที่จะต้องแก้ไขพินิจพิเคราะห์ให้ดีเลยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
อืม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 
อาจารย์คิดว่าตอนนี้ถ้าเราดูรัฐบาลจีนที่เขาเพ่งเล็งพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพิเศษแล้วก็ถึงขนาดมีประชุมหกประเทศลุ่มน้ำโขงให้แก้เร่งแก้ไขปัญหาก็โอเคแล้วจีนเขาคงเดือดร้อนในแง่ของจีนขาของเขาที่โดนผลกระทบจากไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะ อาจารย์คิดว่าเขาจะกดดันจนกระทั่ง ทำให้มันกลายเป็นเหมือนสีหนุวิลได้ไหม คือพื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นพื้นที่ร้างไปเหมือนสีหนุวิลได้ไหม
ผมคิดว่าเขาก็มีมาตรการกดดันไปสุดลิ่มทิ่มประตูอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าของแบบนี้เราก็ต้องดูตัวแสดงที่อยู่ในพื้นที่ด้วยซึ่งจะเห็นว่าหม่องชิตูแล้วก็กลุ่มจีนเทาเขาก็ปรับกลยุทธ์เป็นการสร้างพิธีกรรมเพิ่มภาพลักษณ์นะครับว่าเขาไม่ได้ดำไม่ได้เทามากอย่าง
อืม อืม ว่าเขากำลัง take action นะอืม
ที่คิด ใช่ใช่ครับเขาก็พยายามจะทำให้ฟอกขาวให้ขาวบริสุทธิ์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนก็จะกดดันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วไม่ได้แต่ว่ามีคอมมิชเมนต์แล้วว่าจะทำนะขอเวลาหน่อยขอแบบค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับแต่ในมุมผมเนี่ยผมคิดว่าสำหรับจีนนะถ้าเป็นยุทธศาสตร์เชิงรุกในมุมมองผมการมีอยู่ของจีนเทาเนี่ยถือว่ามีประโยชน์นะครับ
อืม อืม
ที่บอกว่ามีประโยชน์ก็เพราะว่าที่ใดก็ตามที่มีจีนเทาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในจุดยุทธศาสตร์หรือจุดทางเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญแล้วจีนไปอ้างนะครับว่าให้รัฐบาลในพื้นที่นั้นปราบจีนเทาแล้วพอปราบไม่ได้จีนก็ถือความชอบธรรมเลยใช่ไหมครับว่าต้องเปิดโอกาสนะในการคุยแบบทวิภาคีหรือพหุภาคีให้จีนมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าการมีอยู่ของจีนเทาเนี่ยมันทำให้จีนสามารถออกคำสั่งเร่งบทบาทเบ่งกล้ามแสดงอิทธิพลให้กับรัฐบาลพม่ารัฐบาลไทยหรืออื่นๆมากขึ้นในลุ่มน้ำโขงแล้วมาสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือการเลื้อยของพญามังกรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรสีขาวสีเทาเนี่ยมันก็จะเลื้อยไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วโอบล้อมประเทศไทยใช่ครับโอบล้อมเมืองไทยทุกทิศทุกทางเลยนะครับ
อืมอืม อืม อืม ก็ลุกคืบไปอืม อืม
อืมอืม
ทีนี้กลับมา พออาจารย์พูดทำให้ผมสะดุดว่าเอ๊ะและไอแนวคิดที่เราจะมีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย Entertainment Complex เอาพนันออนไลน์ขึ้นมาเนี่ย จีนเขาจะมีท่าทียังไงอ่ะ
เออ เขาคงไม่ปลื้มนะ
ผมก็ ครับผมมองอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือจีนก็ต้องแสดงท่าทีเอาจริงเอาจังนะครับเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วการแสดงท่าทีจริงจังมันทำให้จีนมีบทบาทเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงแต่ขณะเดียวกัน
ครับ
บางทีก็อาจจะต้องอลุ่มอล่วยบ้างนะครับหรือว่าปล่อยดำรงสภาพให้บางจุดเนี่ยยังมีจีนเทาดำรงอยู่นะครับเพื่อจะให้จีนเนี่ยค่อยๆแสดงบทบาทเพิ่มมากขึ้นในการพูดว่าจะปราบจีนเทาแต่อำนาจจีนเนี่ยก็จะลงมาในพื้นที่นั้นเพราะฉะนั้นคือถ้าเทียบกับระบบคิดของผู้นำจีนนะครับตั้งแต่เหมาเจ๋อตุงนะครับก็คือแมวจะเป็นสีขาวสีดำสีอะไรก็ตามเนี่ยขอให้จับหนูได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจีนน่ะจะเป็นจีนขาวจีนเทาจีนเทาจีนอะไรก็ตามแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยขอให้จับหนูได้ก็คือประเทศย่อยๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะทำให้จีนมีอิทธิพลมากขึ้นผมมองในลักษณะ
จีนอ่าอ่าอ่า อ่า
อืม
นี้นะครับ <laughs> ว่าจะขาวหรือจะเทาเนี่ยจีนก็มีกลยุทธ์ในการทำให้จีนได้รับผลประโยชน์อยู่นะครับ
อืมอืมอืมแหมแล้ว
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมี Entertainment Complex เราจะพนันออนไลน์ขึ้นบนดินนี่จีนก็คงไม่ได้ขวาง
จีนก็ไม่ได้ขวางหรอกนะครับแต่จีนเขามีลักษณะพิเศษเหมือนกันก็คือผมไม่คิดว่ารัฐบาลจีนเขาจะปล่อยให้มี คาสิโนพนันออนไลน์ Entertainment Complex เนี่ยใต้ดินมาบนดินเนี่ยดาดดื่นทั่วแผ่นดินประเทศจีนผมไม่เคยเห็นนะครับแต่จีนจะจำกัดวงให้อยู่
อืม
ในเขตบริหารพิเศษมาเก๊าใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยก็เล่นพนันกันไปเต็มที่เลยก็อาจจะใช้วิธีเปิดเป็นจุดๆไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยถ้าเราจะทำตรงเนี้ยเอาคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยผมก็คิดว่าก็คงจะไม่ต้องไปทำหลายๆจุดทั่วประเทศนะครับอาจจะเลือกบางจุดที่มันสำคัญสำคัญแล้วมาทดลองดูว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งมีรอยรั่วตรงไหนถ้ามันไปได้ดีก็ค่อยขยายไปจุดต่างๆเพิ่มเติมนะครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปทำเดี๋ยวไปทำที่ชลบุรีไปทำที่จังหวัดชายแดนนู่นนี่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับพรึดเดียวพร้อมๆกันอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมีความเสี่ยงเพราะสำหรับประเทศไทยดัชนีของ Good Governance นะครับหรือการเอาจริงเอาจังของเจ้าหน้าที่รัฐระบบราชการในการปราบปรามพวกผิดกฎหมายเนี่ยมันยังต่ำอยู่นะครับเพราะว่ามันการบังคับใช้กฎหมายต่ำมากนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันยิ่งมีความเสี่ยงมันจะไม่เหมือนสิงคโปร์นะครับเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขามีธรรมาภิบาลระดับสูงการบังคับใช้กฎหมายนิติรัฐนิติธรรมสูงมากอันนี้จะเป็นปัญหา
อืม อืม
ไทยผม ทำเนี่ยลองเสนอเป็นบางจุดก่อนแต่ว่าไม่ได้เปิดไปทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืมอืม
อืมอืมแหมนะฮะท่าทีจีนนี่มันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันเนาะ อืมครับผม
แต่ ตอนนี้จริงๆเราอาจจะต้องเปิดคุยกับเมียนมาเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะจริงๆมันมีประเด็นร้อนๆที่ต้องคุยกันหลายเรื่องนะอาจารย์
อืม
มันน่าจะต้องมีประชุมเป็นทางการอะไรกัน ทวิภาคีกันไหมอ่ะ
อืม
ใช่ ใช่ไอประชุมทวิภาคีมันก็มี mechanism ของมันอยู่นะครับเช่น
ครับ
TBC RBC อย่างเงี้ยเป็นการประชุมร่วมในระดับภูมิภาคหรือระดับ
อืม
township ใช่ไหมครับก็มีตัวแทนหน่วยความมั่นคงของไทยกับของเมียนมาเนี่ยเข้ามาประชุมแก้ปัญหาหมอกควัน ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเรื่องเขตแดนอย่างเงี้ยก็มีกันอยู่นะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญสำหรับพม่าในตอนนี้ก็คือ พม่าเนี่ยแบ่งออกเป็น 2-3 ก๊กใช่ไหมครับมีกลุ่มรัฐบาลทหารซึ่งเขาอยากจะจัดการเลือกตั้ง
ใช่ครับ
ภายในปีนี้ท่าทีของไทยก็สำคัญว่าเราจะสนับสนุนการเลือกตั้งในเลเวลขนาดไหนอย่างไรแต่ขณะเดียวกันมันก็มีฝ่ายต่อต้านทหารพม่าที่ต่อต้านการเลือกตั้งเพราะเขามองว่าเป็นการเลือกตั้งจอมปลอมเป็นการเลือกตั้งที่ทหารคุมนะครับคราวนี้เราจะมอนิเตอร์เรื่องนี้แล้วก็
อืม อืมอืม
ทราบความคิดเห็นหรือยุทธศาสตร์ของรัฐบาล NUG ฝ่ายต่อต้านยังไงนะครับส่วนกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยอย่างพวกกะเหรี่ยงพวกว้าพวกไทยใหญ่ใช่ไหมครับอย่างเช่นว้าเนี่ยเขาก็มี agenda ของตัวเองนะครับในการสร้างรัฐว้าสร้างพื้นที่อะไรของเขาเราก็ต้องมาทำความ
อืม
อืมอืม
เข้าใจกับกลุ่มเหล่านี้อีกกลายเป็นว่าเราไปดิวสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารพม่าอย่างเดียวมันก็อาจจะยังไม่พอมันก็ต้องไปดูกลุ่มอื่นซึ่งมีแนวคิดทางการเมืองยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันนะครับ
อืมอืมอืมโอ้โหนะฮะมันอีลุงตุงนังนะฮะมากเลยทีเดียวนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อืม ครับได้ครับได้ครับนะฮะนี่ยังไม่นับเอ๊ะหลังเขาจะมีการเรื่องของอาเซียนกันเมื่อไหร่ฮะเห็นทางประธานอาเซียนอย่างนายกมาเลเซียนี่ได้ที่ปรึกษาคุยกันกลางทะเลเนี่ยอาจารย์
เรื่องการเลือกตั้งใช่ไหมครับหรือว่าเรื่อง ใช่เรื่องการเลือกตั้งที่เมียนมาหรือเปล่าครับ <laughs> พอดี
อ๋อนะฮะไอ้เมียนมานี่ปีนี้เหรอครับ
คือทาง รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยนะครับแสดงเจตจำนงว่าอยากจะจัดเลือกตั้งภายในปีนี้คือ 2025 นะครับ
อ๋อ ครับครับ
อืม
ทีนี้ว่าถ้าเขาจัดปั๊บเนี่ยบทบาทของประธานอาเซียนคือมาเลเซียแล้วก็ได้ที่ปรึกษาคือคุณทักษิณเนี่ยซึ่งจะนำบทบาทของไทยเกี่ยวก้อยเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะออกมาแบบไหนนะครับเพราะว่าโจทย์ใหญ่ของพม่าเนี่ยหนึ่งมีการเลือกตั้งและจะต้องมีการเจรจาสันติภาพเพื่อยุติสงครามกลางเมืองนะครับแล้วอันวาอิบราฮิมก็
อ่า อ่า
แพรมๆออกมาแล้วนะครับว่าอยากจะใช้บริการคุณทักษิณ เพราะคุณทักษิณเนี่ยมี connection กับกลุ่มต่างๆในพม่าเยอะนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า
ครับ
มันจะมีลักษณะยังไงบทบาทของคุณทักษิณแต่ว่าเท่าที่ผมมองเนี่ยผมคิดว่า มันจะออกมาสองเด้งนะครับการที่นำบทบาทคุณทักษิณเข้าไปเกี่ยวก้อยกับอันวาอิบราฮิมเนี่ยหนึ่งก็คือยุทธการดับไฟใต้ 3-4 จังหวัดชายแดนใต้นะครับไทยกับมาเลเซียจะร่วมมือกันยังไงแล้วสองก็คือการที่อาเซียนจะแก้ปัญหาพม่าเนี่ยมันขาดประเทศไทยไม่ได้เพราะไทยมีพรมแดนทางบกติดกับพม่าเนี่ย
อืม
2,401 กิโลเมตรแล้วคุณทักษิณจะให้ไทยเล่นบทบาทยังไงนะครับตรงนี้ก็ต้องมาดูกัน
อืม นั่นน่ะสิ